ผู้หนึ่งมาต่อคิวอยู่เนาะ บ่ไปแล้ว ใหญ่ก็บ่ออกมา บ่ออกตัว ผู้น้องว่าบ่ได้ ข้อยต้องได้ออกก่อนเจ้า ว่าซั่น อ่ะ เสียงเกินโต เสียงเกินโต อีนางน้อยๆ นี่ก็ได้ค่ะ ฝากไปเด้อพี่น้อง อยากเว้าหยังนำพี่น้องบ่
16 ปีครับ 16 ปี 16 ปี
เว้าบ่ทันเป็น บ่ทัน
เว้าบ่เก่ง
16 ปีครับ 16 ปี
ฝากพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้อง อนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนค่ะ ต่อไปอาจสิได้มาอยู่นำเป็นลูกสาวหล้ายายนก
กองเชียร์น้องอองฟองคือหลายแต่บัดเนี่ย
ครับ
มีแต่กองเชียร์ มีแต่พลังบวก
มีแต่พลังบวกครับ FC พลังบวกหลายแฮง
อันหลายๆ นี่ก็บ้านฮักของน้องคำหล้า
ครับ
ขอบ้านสร้างยายนกได้เสียง
บ่มี เพิ่นว่าบ่มี
มีแต่บ้านฮักว่ะ ครับ ขอเสียงผู้ฮักยายนกแน่สั่น
ครับ วันนี้น้องอองฟองนะครับ ก็มีอีกหนึ่งผลงานเพลง มาฝากเป็นความสุขให้กับพี่น้องพลังบวกนะครับ ในค่ำคืนวันนี้ อีกหนึ่งงานเพลงครับอาจารย์ ห้อยกอดผู้ยอดรวย
จวด เชียร์กันเด้อ กระสุนไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบเสียงลง คือหอดเด้ห้อยกอดเคยบ้านคงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาล้นข่าวย้อนผู้บ่าวเขมราชจันเทียม อายบ่จำได้บ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมามีสีดีสายลมดีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ ความรักก่อยเดินหูเอินหาว่าจ้าบ่แน่นฟังแฟนคนรู้สื่อโทษสาวเดินฮักไหลลูกหัวใจไหลได้น้องนองความตีต้องดังมาบ่อยๆบ่ละบ้าบ่อยๆใส่บ่อยทำให้แง่ดีหงลงตองหัวใจ ให้น้องยอมเป็นตุ่มลาตามดงตามป่าตามดอนทางเขาโลมาผู้แก้วก็ไล่คืนมาได้ทอนมากอดห้องแก้มมานอนมากอดห้องแก้มมานอนให้อุ่นอ่อนสอนอายเคยดอง สายลมตมผู้ดังกล่าวสายลมตมผู้ดังกล่าวทางผู้ขามบ้านไอ้เด้อนังเสียงเอิ้นสั่งน้ำลมเย็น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 ยินเออแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายเก่าหากสองเฮาอย่าให้เพมาให้เคยมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิม